อันนี้สั่งมาได้ในราคาใบละ สิบสามบาท ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น ยี่สิบห้า บาทนะคะ ดูงานดูงานก่อน อุ้ยงานดีมาก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาพบกันนะคะกับช่อง YouTube I'am fongbeer เนาะสำหรับวิดีโอนี้นะคะเบียร์จะมาทำช่วงแกะกล่องนะคะเป็น อี พี แรกเลย ช่วงนี้เนาะอย่างที่บอกว่าเป็นช่วงโควิด แล้วเราคือต้องอยู่บ้านนะคะเราจึงคิดที่จะทำช่วงนี้ขึ้นมาเนาะก็คืออย่างว่าแหละเวลาที่เราอยู่บ้านแล้วก็เอฟเสื้อผ้าแล้วก็สั่งของออนไลน์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็อยากจะมาเปิดกล่องไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆนะคะว่าของที่เราสั่งมาจากแอปออนไลน์เนี่ยนะคะมันจะตรงปกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะคะสำหรับ อี พี นี้เบียร์สั่งกระเป๋ามานะคะซึ่งราคาก็จะอยู่ที่ใบละ สิบสาม บาท ใบละ สิบเก้า บาท สี่สิบห้า บาท สามสิบเก้า บาท แพงสุดคือ ห้าสิบเก้า บาทนะคะซึ่งเป็นกระเป๋าผ้าคือเบียร์เป็นคนที่ชอบสะพายกระเป๋าผ้ามากเพราะว่ามันสะดวกแล้วก็ใส่ของได้เยอะนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยสั่งออนไลน์มานั่นเองทุกคนเดี๋ยวมาเปิดไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่ากระเป๋าผ้าออนไลน์ที่เบียร์สั่งมาเนี่ยราคาหลักสิบเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะนี่กล่องมาแล้วนะคะ นี่เลยนะคะเดี๋ยวมาเปิดกันว่าข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงไม่แน่ใจแล้วว่าเบียร์สั่งไปกี่ใบนะเพราะว่าเอ่อเรียกได้ว่าเป็นช่วงแรกๆเนาะเบียร์อาจจะยังไม่ได้สั่งของมาเยอะอะไรมากมายนะคะนิดๆหน่อยๆเอามาแบบเซิร์ฟๆดูนะคะว่า เอฟ ซี จะชอบไหมเวลาที่เราทำช่วงแบบนี้นะคะอันนี้เบียร์สั่งมาจากแอป SHOPEE นะทุกคนแอป SHOPEE มันก็มีหลายแบบนะคือแบบ pre จากประเทศจีนก็มีนะ pre-order จากประเทศจีนหรือว่าจะเป็นแบบสั่งจากแบบคนไทยนะคะที่เขามาเปิดร้านแบบเขา pre-order มาเรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็มาเปิดร้านในแอป SHOPEE อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเร็วหน่อยนะแต่ถ้า pre จากประเทศจีนเองเนี่ยมันก็จะใช้เวลาในการจัดส่งค่อนข้างนานนะคะสำหรับอันเนี้ยที่เบียร์สั่งมาเนี่ยนะคะเป็นจากอ่าของคนในไทยเขาไป pre มาเรียบร้อยแล้ว pre-order มาเรียบร้อยแล้วคือสต็อกพร้อมส่งเลยคือเบียร์กล่องนี้เนี่ยเบียร์ใช้เวลารอของก็คือประมาณสามวันนะคะเร็วมากเลยนะอ่ะมาดูกันนี่อัดแน่นมาด้วยกระเป๋าผ้านะคะเดี๋ยวมาดูใบแรกกันมาดูใบแรกกันว่าจะสวยไหมนะคะ อ่ะนี่ใบเล็กนะใบนี้นี่เป็นใบสีแดงนะคะเปิดดูกันอันนี้เป็นกระเป๋าใบเล็กอันนี้สั่งมาให้ลูกสาวนะคะอันนี้สั่งมาได้ในราคาใบละ สิบสาม บาททุกคนอ่ะมาดูกันกระเป๋าสะพายใบเล็กใบละสิบสามบาทเนี่ยหน้าตาแล้วก็งานของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะอ่ะมาดูเรื่องซิปก่อนเลย ซิปใช้ได้ดีนะคะแล้วก็รูดรื่นมากนะคะอันนี้มันเป็นตัวการ์ตูนอ่ะอะไรสักอย่างเดี๋ยวจำไม่ได้แล้วนะแล้วก็ด้านบนนะอุ้ยซิปลื่นมากซิปลื่นเกินงามราคาสิบสามบาทแล้วข้างในเขาก็มีสายมาให้ด้วยนะคะแล้วก็แบบจะให้ลูกสาวสะพายเนาะลูกสาวน่าจะชอบนะลูกสาวก็บ้ากระเป๋าเหมือนกับแม่เลยนะคะ ปั๊บนี่สะพายได้ด้วยเอ้ยน่ารักนะคะนี่ลูกสาวชอบมากแน่ๆเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ ใส่หูแบบนี้ได้ด้วยอ่านี่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ให้ลูกสาวสะพาย อ่ะน่ารักนะคะอ่ะสำหรับใบนี้ สิบสาม บาทเท่านั้นทุกคนคือถูกมากเวอร์นะคะอ่ะไปใบต่อไปนะคะ ชึบนี่อันนี้เป็นกระเป๋าผ้าใบใหญ่นะคะนี่เลย อันนี้ ปกติแล้วอ่ะกระเป๋าผ้าที่เบียร์ไปเจอตามตลาดอ่ะเขาไม่ชอบใส่ซิปกันทุกคน แต่ว่าไอในแอปเนี้ยนะคะกระเป๋าผ้าที่เบียร์สั่งมาส่วนใหญ่คือจะมีซิปนะคะเบียร์เลยสั่งมาเยอะเลยนะ อ่ะนี่เลยใบนี้กัน มีซิปไหมอ้าวไม่มีซิปซะงั้นนะคะเฮ้ยมีมีซิปด้วยแกคือมันมีซิปเว้ยนี่นี่เดี๋ยวลองรูดซิปของเขาดูใบนี้นะคะเอ้ยซิปใช้ได้ ซิปใช้ได้นะคะซิปใช้ได้ดีเลยนี่ใบนี้อันนี้เบียร์ซื้อมาในราคาใบละสามสิบเก้าบาทจ้ะพี่น้องจ๋าสามสิบเก้าบาทเท่านั้นคือถูกมากเวอร์นะคะแต่ว่าข้างในเนี่ยไม่ได้มีซับนะทุกคนเป็นกระเป๋าผ้าธรรมดาแล้วก็เอ้ยมีอุตส่าห์มีถุงเล็กๆให้เก็บเหรียญตรงนี้แยกไว้ให้ด้วยคือดีงามมากใบละสามสิบเก้าบาทถือว่าโอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูที่ใบต่อไป อันนี้เวลาที่เบียร์สะพายเบียร์จะชอบกับสะพายกระเป๋าผ้าจริงๆนะ นี่เห็นไหมมันสะดวกแล้วมันใส่ของได้เยอะจริงๆนะคะมาใบต่อไปทุกคน อันนี้ใบที่สามอันนี้ก็หนามากนะคะจับดูแล้วคือมีความหนามาก ปึ๊บ อุ้ยหนาแล้วมีซิปด้วยเอ้ยอันนี้งานดีมากทุกคนให้ทุกคนดูใกล้ๆนี่ลายน่ารักนะคะผ้าดีงานดีมากเลยอะ แล้วด้านในก็มีซิปให้เราด้วยนะคะมีซิปแล้วก็มีช่องย่อยๆให้ทั้งสองฝั่งเลยหรือฝั่งเดียววะ อ๋อฝั่งเดียวแต่ว่าเขามีด้านหน้านี่สามารถใส่ของได้อีกช่องหนึ่งนะคะแล้วก็ปิดแล้วด้านในก็จะมีช่องอีกหมดแล้วผ้าหนาอยู่นะเดี๋ยวมาดูซิปกันว่าซิปจะรูดได้ไหมนะจ๊ะเอาเอาเดี๋ยวนะ <laughs> มันกลับหัวกลับหางคือเบียร์ชอบสะพายกระเป๋าผ้ามากเลยทุกคนคือมันสะดวกจริงๆแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วกระเป๋าผ้าที่เขาขายตามตลาดมันไม่ค่อยมีซิปกันนะทุกคนนี่มีซิปนะคะอันนี้ซิปรูดได้ ซิปไม่เสียนะคะใบนี้นะคะได้มาในราคาใบละห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นทุกคนห้าสิบเก้าบาทนะคะโอเคมากเลยนะอ่ะอันนี้ใบที่เท่าไหร่แล้วหนึ่งสองสามใบที่สี่อันนี้ใบที่สี่อันนี้ใบใหญ่มากใหญ่จุใจเลยอ่ะเดี๋ยวแกะก่อน เปิดด้านไหนล่ะ อุ้ยนี่ใบใหญ่สะใจมากแม่อุ้ยมีซิปคือมีซิปอีกแล้วนะแต่สายนี้ก็จะเป็นพลาสติกบางๆไม่ใช่พลาสติกเป็นหนัง ปลอมบางๆนะคะข้างในก็ใหญ่มากแล้วก็มีซิปนะคะเดี๋ยวเบียร์ให้ดูเนื้อผ้าสิเนื้อผ้าดีมากแล้วคืองานดีมากแก ดูดิ เอ้ยคือผ้าหนามากอะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมาลองรูดซิปกันดูว่าใบนี้จะรูดซิปได้ไหมนะกลัวมากเลยคือกลัวแบบซื้อมาราคาถูกมากๆแล้วคือแบบซิปมันรูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคือเซ็งเลยนะเซ็งเป็ดเอ้ยซิปรูดได้ นี่ นี่ซิปรูดได้จ้าซิปไม่ตายอ่ะใบที่สี่ผ่านไป แล้วมาดูใบที่ห้าใบสุดท้ายแล้วนะคะ ใบนี้ก็หนานิดนึงใบนี้เบียร์บอกไปหรือยังนะว่าเบียร์ซื้อมาในราคาเท่าไหร่ใบนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณสี่สิบเก้าบาทใบนี้สี่สิบเก้าบาทอ่ะมาดูใบสุดท้ายนะคะ มาดูใบสุดท้ายกัน ชุบนี่ใบนี้ลายน่ารักมากอันนี้เอามาให้ลูกสาวอีกแล้วนะคะเพราะว่าน่ารักจริงนะคะ อ่ะมีสายให้สะพายแบบยาวๆได้นะ หนึ่งแล้วนะส่วนด้านในเนี่ยแยกช่องมาให้ด้วยอย่างดีนะน่ารักมากเลยอะแล้วมาดูซิปกันใบนี้ก็มีซิปนะทุกคน ฟุบซิปรูดได้ซิปไม่ตายคือดีงามมากแกอ่ะซิปรูดได้นะคะและด้านข้างเนี่ยเขาให้ใส่หูเนาะเอาหูใส่แล้วก็สะพายสะพายแบบยาวๆได้อะไรอย่างนี้นะคะใบนี้ได้มาในราคาใบละยี่สิบห้าบาทจ้ะแม่ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นยี่สิบห้าบาทนะคะดูงานดูงานก่อนอุ้ยงานดีมากนะคะอ่ะ เรียบร้อยแล้ว กระเป๋านะคะสั่งจากแอปออนไลน์มานะคะทั้งหมดห้าใบด้วยกันนะคะทุกคนทุกคนคิดว่าคุ้มไหมนะคือราคาถูกมากราคาถูกมากจริงๆแล้วยิ่งแบบไปเจอแบบ special sale ของเขาอ่ะคือถูกมากใบละสิบเอ็ดบาทก็มีแต่คือไม่ทันนะคะไม่ทันแต่ว่าแค่ได้แค่นี้ก็คือคือแบบถูกแล้วนะคะเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆคิดว่าเบียร์สั่งกระเป๋าผ้าออนไลน์มาเนี่ยคุ้มไหมทุกคนถ้าเพื่อนๆคิดว่าคุ้มหรือไม่คุ้มก็คอมเมนต์บอกเบียร์นิดนึงนะคะแต่สำหรับเบียร์เนาะเบียร์ว่าเบียร์โอเคนะคุ้มมากเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบสะพายถุงผ้าอยู่แล้วแล้วคือถุงผ้าบางที่มันไม่มีซิปแต่อันนี้คือมีซิปที่เบียร์เลือกมามีซิปทุกใบคือ happy ชอบมากนะคะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะไม่ได้สปอนเซอร์จาก SHOPEE นะคะจ่ายเองทุกบาททุกสตางค์นะคะก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เบียร์นิดนึงนะให้เบียร์แบบคลิปหน้าเบียร์อาจจะแบบสั่งกระเป๋าใบใหญ่มาสักแบบหลายๆใบเลยอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเอามารีวิวกันเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยเบียร์จะแกะกล่องเป็นอะไรนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะคะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ